สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เมาส์มันบันเทิงอุ้ยมีพิธีกรทั้งสองคนน่ะดีดี
สาม
สามละ
ก็ไม่นับฉันไงไม่นับฉันก็ได้มืดๆไปเลยก็ได้บอยปกรณ์และคิมเบอร์ลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ยตายแล้ววันนี้ใครจะช่วยอ่านข่าวนี่คุณช่วยกันนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้โหวันนี้ผมมารายการนี้ผมดูข่าวทันทีเลย
เหรอ
ไฟแรง
ค่ะ
อ่าข่าวแรกเลยยังไม่เกี่ยวกับข่าวพวกคุณก่อนเดี๋ยวจะตื่นเต้นตกใจเอาข่าวคน
ครับผม
ค่ะ
อื่นก่อนละกัน
โอเคฮะ
นี่ย่าแย้มย่าแย้ม
ครับผม
พี่ต้องเหน่ง
พี่ต้องเน่ง
เออคุณคะในบทเขาก็แบบว่าดูโหดๆดูแบบแก่ๆชรา
ใช่ค่ะ
ครับผม
คุณดูลีลาเขานะคะ
ต้องดูฮะ
ห้อยโหนโจรทะยานขนาดนี้นี่ฉีกขาขนาด
โอ้โห
โอ้โห
นี้
อันนี้ไม่ stand-in นะ
ไม่เขาเล่นเอง
โอ้โหคิมเบอร์ลี่เล่นไม่ได้นะแบบนี้
ทำไม
ผ้าขาด
นี่
พี่บอย
เมื่อวานก็เปิดโยคะดีที่ราชพฤกษ์เดอะวอล์กเนี่ยนะ
อุ้ย
ครับผม
แล้วพี่ต้องเหน่งอ่ะไปเล่นโยคะฟลายนะฝึกอยู่ประมาณปีกว่า
โอ้โห
โอ้โห
คือจะบอกเลยว่าทำได้ขนาดนี้ดิฉันนั่งอยู่ข้างวันนี้ฉันจะตกใจ
โอ้โห
พี่ต้องเน่งนี่อายุเท่าไหร่ครับพี่แม่
เออไม่ได้ถามว่ะ
โอ้โหแบบแต่คือดูแบบเหมือนสาวๆเลยเนาะเล่นแบบนี้แบบว่า
ใช่แกหุ่นเปรี้ยเฟี้ย firm มากคุณคะจืริงๆแล้วก็แบบ
อ มเก่งมากเลยอ่ะ
สวยงามแล้วฝึกซ้อม
ใช่
พี่แม่ทำได้ไหมคะอย่างนี้
เฮ้ยเราไม่ได้เล่นโยคะฟลายเรากลัวความสูง
อ๋อเหรอ
อืม
เอ้ยแต่
เออ
พวก
มันสูงมากเลยนะคะ
สูงสูงคุณ
อืม
เออแล้วดู
คิมคิมกล้าเล่นไหม
ฮะ ก็
กักกักกัก
ต้องไปฝึกตั้งสามปี
เฮ้ยแต่ แต่ผ้าเขารับน้ำหนักได้เยอะไม่ต้องกลัวไม่มีการขาด
เอาละ พี่แม่
เฮ้ยจริงๆร้องเพลงก็ดี
ร้องเพลงครับผม
เล่นละครก็ดี
ก็สุดยอด
นี่แล้วดูออกกำลังกายขนาด
อุ้ย
ฮะ
นี้แต่เมื่อวานเจอชมพู่ด้วย
ครับ
ชมพู่ก็แต่งงานกันมาหลายเดือนแล้วงี้ทุกคนก็
ครับผม
ค่ะ
จะจับจ้องมาอะไรจะท้องนะเป็น step กันไปแต่
อ๋อ
ฮะ
ชมพู่บอกใจเย็นนะคะละครยังมีอีกเรื่องนะคะที่ต้องเล่นกับพี่เคนนะคะกับ
อืม
ครับ
บรอดคาสต์นั่นเอง
อ่า
รวมทั้งตอนนี้เรือนหอของนางเนี่ยเอาเรือนหอจริงๆอะนะกำลังทำอยู่คืออยู่น่าจะสักประมาณปีหน้าน่าจะเสร็จเพราะฉะนั้นจะมีเรือนหอสำรองอีก
ครับ
ก็คือเป็นห้องคอนโดเนี่ยที่อยู่ด้านล่างที่นางอยู่อีกห้องหนึ่งพี่น็อตเขาก็กำลังทำอยู่อย่างนี้คิดว่าเดือนหน้าน่าจะย้ายไปได้แล้ว
ครับ
สำหรับไอ้ห้องเนี้ยที่เราที่เราซื้อเนี่ยก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันก่อนแบบสะดวกสบายอะไรเงี้ยเผื่อว่า เผื่อว่าดันท้องหรือว่าดันท้องว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบว่าเออมันเป็นเป็นครอบครัวกว่าอะไรเงี้ยแค่นั้นเองคือภายในปีนี้ยังไงชมก็ต้องเปิดกล้องอยู่แล้วก็ถ้าชมท้องตอนนี้ก็เดือดร้อนหลายฝ่าย
เดี๋ยวมีละครเรื่อง
โอ้ยยังวัยรุ่นอยู่
ซีรีส์คิวปิดอ่า
เออ คุณรู้ได้ไง
อ๋อ
ก็
คุณเล่นเหรอ
ผมอาจจะเล่นหนึ่งในนั้น
อ่ะข่าวต่อไปไม่ได้ฉันไม่อยากอ่านเลย
อะไรฮะ
เป็นข่าวของหมากปริญ
โอ
แบบ
้
ให้
ผมก็
ให้เขาอ่านเองไหม
ได้ได้
เออ
อ่านเองนะ
เฮ้ยหมากปริญกลัวผีเหรอคุณ
อุ้ยมีใครไม่กลัวบ้างเหรอคะใช่ไหมคะพี่แม่
แล้วเขากลัวมากไหม
ก็ก็กลัวนะคะ เขาก็เป็นคนขี้ขี้กลัว
เหรอเหรอเอ้ย
อืม
ติดอ่างเลยเนี่ย
เขาไปเล่นละครคะคุณคะมีหยาดทิพย์อย่างนี้แล้วเดี๋ยวคุณดูว่าหยาดทิพย์เป็นผีแล้วเดี๋ยวหมากปริญจะเป็นอาการยังไงเชิญชม
อ๋อเรื่องนี้ครับบ่วงอธิษฐาน
อุ้ยแต่นี่น่ากลัว
เออ
อ่า
จริงๆนะ
หยาดอยู่ไง
เฮ้ยนี่เขาแต่งหน้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อะค่ะ
ใช่หยาดบอกว่าวันหนึ่งแต่งหลายชั่วโมงมากนะครับกว่าจะได้ถ่าย
เฮ้ยเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
พี่อาจบอกว่าถ้าจะแต่งขนาดนี้ไม่ต้องเอาเขามาเล่นก็ได้
เฮ้ย ว้ายดูดิ
ผมว่าตอนที่เหนื่อยสุดคือตอนไหนรู้ป่ะฮะ
เออเออ
แคะจมูกครับ
เหรอ มันต้องเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
แล้วหยาดก็บอกว่าหยาดต้องแต่งอย่างนี้เกือบทุกคิวเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้หยาดเล่นเป็นแบบผีที่คอย
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เดี๋ยว
แบบตามหาหมากอะไรเงี้ย
มันจะติดตา ไม่มันก็ อันนี้มันคือขั้นสุดท้ายแล้วไง เออที่ก็เคยเห็นครั้งแรกนะอันเนี้ย มันแย่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยว่ะ <laughs> ก็ก็กลัวครับก็กลัวไม่ได้กลัวมากครับ แต่ก็ไม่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 เจอดีกว่า ใช่ ไม่เอาครับ ผมกลัวเอาไปฝัน เอาไปฝันเอาไปแบบ นะกลางคืนมาอยู่คนเดียว
ยังยังไม่มืดโอเคฮะ
สระผมเงี้ย
เออ
ทุกคนเคยมีความคิดว่าเวลาสระผมเวลาหลับตาอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาลืมตาจะเจอวึบตื่นแล้วเจออย่างนี้ ตายครับ
ถ้าตื่นมาเจออย่างเงี้ยโอเคไหมคะไม่
เหรอ
อื
ไหวหรอก
แล้วตื่นมาเจอคิมเบอร์ลี่หน้าผีทำไงวะ
ม เออ
หมากทำไง
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
อย่างเงี้ยเออถ้าตื่นมาเจอ
อืม
ไม่หรอก
อิงฟ้าหน้าผีเป็นไง
อืม
เฮ้ย พูดเร็วไปวะพูดเร็วไปวะ ว้าเฮ้ยบอย
แต่ว่าจริงเจอคิมนี่ก็เหมือนเจอผีแล้วนะทำไม
ไม่ต้องมาแฉ
เอ
แบบคือ
อ
คือ
บอยนี่พูดจริงเลยนะ
ฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงต้องเยอะแยะนี่กูกล้ามากเลยนะบอยจริงเลยอ่ะจริง
อืม เป็นเพื่อนกันครับผม
อ๋อเหรอเป็นเพื่อนกันไปแถวอโศกบ่อย
ครับ
อ๋อ
ไหม
เป็นเพื่อนกันครับผม
ไปแถวอโศกบ่อยไหมฮะ
ไปร้านผมครับผม
ไปร้านคุณ
ไปซูชิไม่ใช่ผมเนี่ยผมไปร้านตัวเองฮะ
เอานั่นพ่อเขาสวัสดีค่ะเมื่อกี้เป็นรูปพ่อเขาเขาถ่ายกับพ่อเขาอ๋อเหรออ๋อเขาไปอุดหนุนซูชิร้านคุณ
ไม่ใช่ไปถึงผมไปเองฮะ
โอ้ยเขาถ่ายกับวันใหม่ด้วยอ่ะ
เอ้ยถ่ายกับวันใหม่
เขาเคยเจอกันตอนคอนเสิร์ตครับผม
โอ้ ยเฮ้ยมีถ่ายกับน้องแล้วเว้ยเฮ้ยนี่นิ่งเลยว่ะตัวแข็งเลย
นิ่งเลย
เจอพ่อเขาตัวแข็งทื่อเลยเฮ้ยพปกรณ์มีชีวิตอยู่ปะเนี่ย
พี่บอยเป็นไร
ครับผม
อยู่นะ
เป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อโอเคแล้วแต่คุณอ่ะคุณพูดอะไรก็ช่างเถอะแต่ภาพดีเนาะ เออสบายใจแล้วเอาไปละครเดือนประดับดาวบ้าง
ครับผมครับ
เดือนประดับดาวนี่โดนัทเป็นผู้จัด
ฮะ
เขาไปถ่ายถึงออสเตรเลียบอมธนินอ่านะ
นานิบอม
ครีม
ครีมไป
ครีม
อย่างนี้เจินเจิน
โอ
เออแต่เบาๆไป
้ พวกนี้นี่กำลังร่าเริงนะอย่างบอมนี่เออไม่เคยไปถ่ายละครเมืองนอกไง
แต่งเบา
เหรอเหรอ
อาจจะคิดว่า
สบาย
ถ่ายละครเมืองนอกสนุกแน่นอนสบายโอ้
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ๆเออเออใช่ใช่
ยเที่ยวโอ้โห
เออคุณมีประสบการณ์แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พอลงเครื่องปุ๊บจนได้มีโอ้โหทุกอย่างฟรุ้งฟริ้งจัดเต็มโดนัทก็ไปรับมาเรียบร้อยนะคะคุณแต่วันที่อย่างที่บอกคือออสเตรเลียนะเป็นประเทศที่มีหลายฤดูในหนึ่งวันนะ
ครับผม
ลมฝนแดด
ลมนี่แบบแรงมากเคยไปถ่ายที่ซิดนีย์แล้วค่ะ
ใช่ไหม เออ
ทรมานมาก
ตื่นเช้ามาพระเอกทำงานชงกาแฟทุกคนกินนี่ไง
โอ้
จนที่บอกว่าจะได้ไปท่องไปเที่ยวเสิร์ฟอาหารกับคนดูแลคนในกองไหนอะได้ไปเที่ยวไม่มีค่ะคุณคะ
ย
สมหน้าไม่มีรถออกไปไง
หนาวหนาว
ส่วนนางเอกหนาวเอาไดมาเป่าเป่าตามตัวโอ้ยดู
โอ้
ส่วนมื มือหนาว เอามือไปอังกับไอ้เนี่ยหม้อต้มกาแฟ แล้วหนาวจัดไม่รู้จะทำอะไร
<laughs> นอนอาบแดด
เออ ไม่รู้ทำอะไรปูเสื่อเลย บอมตนินพี่กำลังดีด้าก่อนไปเห็นไหม
ฮะ
หนาวมากไม่รู้ทำไง
โธ่น่าสงสาร
ใช
นอนอาบ่แดดนี่ภาพเพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลย
อืม
นะเออจ้ะ
แล้วความจริงแล้วเนี่ยเราไปถ่ายละครที่เมืองนอกเนี่ยเหนื่อยมาก
เหรอ
ใช่ฮะเหนื่อยจริง
บางคนคิดว่าสบาย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยจริง
ๆเออไม่ได้เที่ยวอ่ะมันเหมือนมันยิ่งเหนื่อยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราได้เห็นที่เที่ยวอยู่ตรงหน้าแล้วไงแต่ว่าไม่ไม่ได้เที่ยวฮะ
เออ แต่ไม่ได้ไป ก็แค่ได้เห็นเท่านั้น
ๆใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่คุณต้องทำงานอยู่
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
นี่คุณสามเรื่องแล้ว
สามเรื่องที่ไปเมืองนอก
เออ
หนาวจนร้องไห้ก็มี
เออเหรอเหรอ
คุมโปงก็ร้องแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เออเออนี่ชีวิตนักแสดงนะคะคุณอ่ะสุดท้ายนี่มีนักแสดงหน้าใหม่
อืม
ใครฮะ
วันนี้จะออกเพื่อนรักเพื่อนริษยา
นี่ อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยหลังจบสีสันบันเทิงนี่ทุกคนนี่เตรียมเคลี้ยงรีโมททิ้งเลยนะเพื่อเปิดช่องสามปุ๊บเคลี้ยงรีโมททิ้งเลย
ออกมากี่นาทีนะ
เพราะว่าเราห้ามเราห้ามเปลี่ยนช่องเลยไง
นาทีเดียว
ออกนาทีเดียว
เพื่อรักเพื่อนริษยานะฮะเรามีนักแสดงหน้าใหม่ import จากเมืองนอกเข้ามาเลย
นี่ เออนักแสดงหน้าดำปะวะ ทำไมถึงดำขนาดนี้วะ
แม่ นี่ครับโอ้โหเขาบอกว่าเรื่องนี้นะพี่แม่บอกว่า
เออ
professional มากเพราะว่าคือเวลาถ่ายเนี่ย
เออ
ใช้เวลาน้อยมาก
เออ
แต่ว่าใช้ไฟเปลืองมาก นะฮะ
เออนี่อย่ากระพริบตาที่พูดจริงนะ
เรื่องนี้เล่นเป็นใครครับ
เล่นกันละแม่
โอ้ง่ายเลยนะ
เล่นเลย
เห็นว่าเรื่องนี้ไปเล่นเป็นไอดอลให้พี่คริสใช่ไหมฮะ
เขาเป็นนักข่าวไงเขาเป็นนักข่าวเพราะฉะนั้นก็
อ่า
อ
เลยเล่นเป็นนักข่าวเหมือนกัน
ืม
อืมแต่แต่เห็นเขาบอกว่า
เออ เอออะไรกัน
คือ ผู้จัดเรื่องนี้เนี่ยคือความจริงแล้วผู้จัดถ้าจะเอาพี่แม่ไปเล่นนะฮะ
เออ เออ
ต้องมาสัมภาษณ์เขาก่อนเพราะว่าพี่แม่เนี่ยเขามีเงื่อนไขเยอะเลยครับแต่ว่าเงื่อนไขจะมีอะไรบ้าง ไปฟังพี่แม่พูดครับ
เออแหมถ้าเป็นแบบเรื่องอื่นหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพิจารณาว่าเออพระเอกคือใครอะไรเงี้ย มาก่อนค่ะ
มี love scene ไหม
มี love scene ไหมใช่ถ้ามีเออเป็นเรื่องแบบว่าตบอย่างเดียวแล้วไม่มีจูบก็ไม่รับอะไรเงี้ยเออ
ห้าม night scene ไม่รับไม่มี night scene ต้องกลับบ้านหกโมงเย็น
เออกลาง กลางคืนไม่เล่น
อ่ะโอเค
เออมาเช้าก็ไม่ได้เออเออแล้วจะเล่นทำไมใครก็จะจ้างค่ะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลย นี่ไงคือเหตุผลที่ไม่ได้เล่นละคร
นี่ นี่คุณแต่งหน้าเต็มกว่านางเอกอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ในเรื่องคริสหอวังตอนนั้นเนี่ยเขายังแบบยังไม่แบบเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเขายังเป็นนักข่าวธรรมดาอยู่เดี๋ยวเขาจะมีเวอร์ชันสวย
อ๋อโอเคโอเค โอเค โอเค
ดีใจมากวันนั้นนะหูตาโตคริสหอวังดีมากคริสหอวังแต่งหน้าเป็นแบบเหมือนเหมือนเด็กหมวยอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออติดตามนะคะคุณหนึ่งนาทีเท่านั้นพลาดปุ๊บคุณดิฉันหายไปเลยค่ะเพื่อนรักเพื่อนริษยาในวันนี้แล้วก็ฝากละครของคุณสองคนด้วย
ฮะ ครับผม ฮะ ครับผมนาง
อ่าค่ะ
เออ
ร้ายที่รักครับผมก็ต่อจากของเพื่อนรักเพื่อนริษยาคือวันพุธพฤหัสนั่นเองครับผมฮะ
เออ เออ
ใช่
นะ
ก็
ค่ะตอนนี้ก็กำลังแซ่บอยู่เลยเนาะ
ครับผม
เฮ้ยคุณบู๊กันเยอะมากอ่ะเราเห็นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วคุณก็ต้องมีการแบบหลบหลีกแบกคิมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
โอ้หนักหนักมากหนักมาก
โอ้ยอุ้มทุกฉากเลยค่ะ
เออหนักมาก
อุ้มเยอะมาก
หนักมากหนักมากพูดจริง
เออ
ฮะ
บอยปกรณ์คุณเท่เกินไปเฮ้ยมีใส่ชุด้ว่ายน้ำมีใส่ชุดว่ายน้ำ
โอ
ช่วยน้ำโบราณ
เป็นวินเทจวินเทจ
เออนี่ตอนเจอฉากผีฉันกลัวมากเลยไปจับขาที่สระน้ำอ่ะ
ใช่กลัวเหมือนกันนะคะตอนถ่ายก็กลัวกลัวจริง
เออ เอออ่ะติดตามละครทั้งสองคนได้นะคะ
ฮะ
ๆค่
นางร้ายที่รั
ได้ครับ
ะ
กวันนี้ขอบคุณคุณสองคนมากนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
แมว
ขอบคุณครับ
พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ะ
โอ้นี่ขาวเลย
<laughs>